คลิปนี้จะเป็นการสรุปนะครับ หลังจากที่ ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาแทนพวงมาลัยเดิมนะครับ ซึ่ง ในการ ทำรถ จากพวงมาลัย ที่เป็นพวงมาลัย power ที่ใช้น้ำมันนะครับ แล้วเกิดการรั่วนะครับ เนื่องจากว่าตัวแกนของพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นตามดนะครับ ซึ่งอะไหล่บางชิ้นนะครับมันหายากมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งรถมันมีอายุเยอะแล้วนะครับ รถคันนี้มีอายุ เยอะเยอะมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ สมัยก่อนนู่นนะเป็น รถเก๋งที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ตอนนี้รถเก๋งไม่มีขับเคลื่อนล้อหลังนะ ส่วนมากจะเป็นในฝั่งยุโรปนะ ถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ ส่วนมากจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแหลกเนี่ย ถ้ามีก็มีราคาแพงนะครับ ฉะนั้น ผมก็ทำการ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะสรุปนะครับว่า ผม จัดการเปลี่ยนพวงมาลัย น้ำมัน มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ โดยการแปลงนะฮะดัดแปลงเอา ตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเข้าไปสู่ในระบบของพวงมาลัยนะครับ ซึ่ง รถ ที่เป็นแบบนี้เป็นรถที่มีอายุที่เยอะมากนะครับ อะไหล่หายากนะครับ อะไหล่มีก็แพงนะครับ แล้วก็อะไหล่มือสองก็ต้อง เติมน้ำมัน power อีกนะครับ ซึ่งเจ้าของรถเนี่ย เขาก็ อยากจะได้เป็นแบบไม่ต้องเติมนะฮะ ก็จัดเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะฮะ ในการดัดแปลงก็เหมือนที่ผม ทำเป็น อี พี แรกให้ดูนะครับ แต่ อี พี นี้จะมาสรุปในส่วนต่างๆนะครับ ในการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ผมจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ฉะนั้นผมต้องเดินสายเมนใหญ่เลยนะไปที่แบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะดึงไฟจากตัวแบตเตอรี่เข้ามาสู่ ในระบบของตัวมอเตอร์นะครับ ผมจะไม่ดึงไฟตรง ข้างๆกับ สวิตช์กุญแจนะเพราะข้างๆสวิตช์กุญแจจะมีไฟ ไฟไฟเมนใหญ่มาเหมือนกันนะเพราะว่า รถรุ่นเก่าเนี่ย ไฟเมนใหญ่ของสวิตช์กุญแจเนี่ย มันค่อนข้างที่ จะเก่ามากแล้วก็อายุมากนะครับ พวกสายไฟต่างๆมันจะมีค่าความต้านทานของมันนะครับ ถ้าเราไปแท็บมันหรือว่าไปต่อตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้โหลดของสายไฟเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะผมตัดสินใจ เอาจากตัว ไฟตรงแบตเตอรี่นะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยไฟตรงแบตเตอรี่ก็ใช้มาจากไฟไดชาร์จนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ข้างต้นในหลายคลิปนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมัน ถูกใช้มันถูก ปั่นออกมาจากตัวไดชาร์จนะครับฉะนั้น ออกมาจากตัวแบตเตอรี่จะดีที่สุดนะครับเพราะว่า ตัวนั้น มันจะไม่ค่อยไปติดโหลดกับใครนะฮะถ้าเราเอาไปแท็บตรง สวิตช์กุญแจเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความร้อนของสายไฟเพราะสายไฟมันเก่าแล้วนะครับอันนี้ก็ตัดปัญหาไปนะครับในส่วนของกล่องควบคุม กล่องควบคุมตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีนะครับ มีสาย main นะคือ แบตเตอรี่ตัวใหญ่นะ แล้วก็สาย ไฟลบนะครับคือกาวนะครับ กาวเนี่ยเราต้องเอาลงไปที่ body ของรถนะครับแล้วก็มันก็จะมี สายเปิดสวิตช์นะแล้วก็สาย วัดรอบนะครับวัดรอบหรือ อาร์ พี เอ็ม นะครับแล้วก็สาย speed speed ก็คือไมล์นะครับ สายพวกนี้จำเป็นยังไงนะครับเขาก็จะ ทำงานก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะมีไฟ สัญญาณของ อาร์ พี เอ็ม ก็คือวัดรอบนะครับ หรือว่า ไอ จี เอฟ ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับมันก็จะแสดง ผลว่ามันเนี่ย มีการติดเครื่องนะครับติดเครื่องอยู่นะครับ สัญญาณ speed ความเร็วนะเอามาใช้ เพื่ออะไรนะครับสัญญาณ speed ความเร็วเอามาใช้เพื่อจะ แสดงให้เห็นสถานะว่ารถเนี่ยมันวิ่ง วิ่งวิ่งออกตัวไปแล้วเนี่ยมันจะมี speed ความเร็วมันก็จะลดความเร็วหรือความไวของพวงมาลัยนะครับ ต้องย้อนกลับไปสมัยโบราณนะสมัยยุค เก้าสิบ นะก็คือ Honda Honda Accord แปดสิบแปด หรือว่า Honda Civic แปดสิบแปด เนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาเขาก็มีแนวคิดเหมือนกันนะครับว่าเวลารถวิ่งเนี่ยพวงมาลัยควรจะหนืดลงนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาวิ่งพวงมาลัยยิ่งเบายิ่งเบามันจะไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นเขาก็เลยสมัยนั้นมันยังไม่มีของควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อจะไปควบคุม ตัว power steering นะหรือว่าพวงมาลัย power นะครับ ตัว rack rack power นะครับตัวทีนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีเฟือง เฟืองใหม่นะครับแล้วก็มีสายน้ำมัน power เนี่ย เข้าไปตรง ตรงเฟืองไมล์ด้วยนะครับเวลา เวลารถวิ่งไปด้วยความเร็วเนี่ย ตัว ปั๊มปั่นเฟืองไมล์เนี่ยมันจะทำงานนะครับ มันจะทำงานแล้วมันจะทำให้พวงมาลัยเนี่ย ลดความ เร็วหรือความไวของพวงมาลัยนะครับก็คือให้มันหนืดลงนะครับ เหมือนกันนะครับ ในยุคนั้นก็นิสสันเซฟิโลนั้นก็จะมีชุด เป็น solenoid control ตัว ตัว rack พวงมาลัย power เหมือนกันนะครับแต่มาในยุคของ ตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะใช้กลไกของตัวกล่อง อี ซี ยู ไปควบคุมการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับอีกคำถามหนึ่งก็คือ ตัว พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำงานโหลดตัวย่อยที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ทุกอย่างนะครับ มันมีการโหลดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องคำนวณให้ดีอย่างเช่นผมกำลังคำนวณเนี่ย ทุกชิ้นเนี่ย ที่ทำไปเนี่ยมันจะมีการถอดได้ทุกชิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำตายตัวนะถ้าถ้าถ้าทำตายตัวเนี่ย มันจะถอดไม่ได้แล้วก็มันจะเปลี่ยนอะไร ในอนาคตไม่ได้นะครับ ฉะนั้นจะต้องมีการ มีการคิดก่อนนะครับก่อนทำว่าตัวนี้ต้องถอดตัวนี้ต้องถอดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อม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 แล้วก็เอาไปใส่มันไม่ใช่นะครับกับอันดับที่สองคำถามนะครับผมเอาคำถามมาทำเป็นคลิปเลยนะครับก็คือ พวงมาลัยไฟฟ้านี่มันจะเกิดอาการล็อกไหมนะครับ เกิดการล็อกไหมนะครับมันไม่ไม่เกิดการล็อกนะครับถ้ามันไม่ทำงานก็เหมือนเปรียบเสมือนว่า เราสตาร์ทรถแล้วตัว ปั๊มปั่น power เราไม่ทำงานหรือว่าสายพานปั๊มปั่น power เราขาดอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้พวงมาลัยเราหนักอยู่แล้วนะครับ สมัย ก่อนเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย รถที่มันมี หน้าไวสูงๆอย่างซิปโร่เนี่ย เขาก็จะทำการนะฮะ ทำการ ทำให้หน้ามันช้าลงก็คือ ตัด ตัดตัวปอก ปอกเพื่อจะไป กั้นทางเดินน้ำมันนะฮะให้มัน ให้มันมันฉีดน้อยลงเพราะว่า หน้ามันไวแล้วมันจะทำให้การขับขี่เนี่ยลำบากนะครับ ฉะนั้นพอเวลาพวงมาลัยไฟฟ้ามีปัญหาสมมติมีปัญหานะครับ มันจะไม่มีการล็อกนะครับยกเว้นนะครับ เราปลดคอปลดสวิตช์ กุญแจออกนะครับมันก็จะล็อกนะอันนั้นคือล็อกแน่นะฮะแต่ด้วยตัวของมันมันจะไม่ล็อกนะครับมันจะไม่ล็อกเลยนะครับ มันก็จะทำการบายพาสเวลาเราหมุนพวงมาลัยสมมุติถ้ามอเตอร์มันเสียนะครับมอเตอร์คือตัวใหญ่ๆมันเสียเนี่ย มันเสียปุ๊บเนี่ยมันก็จะบายมันจะจะบายพาสกลายเป็น พวงมาลัยแบบหนักเลยนะก็คือหนักแบบเราไม่ได้ติดเครื่องนะประมาณนี้นะครับเหมือนกับเราเข็นรถที่ รถสตาร์ทไม่ติดนะฮะนั่นแหละมันก็หนักแบบนั้นครับมันไม่มีการล็อกนะครับ ถ้าเกิดเราขับขับอยู่แล้วพวงมาลัยมันหยุดการทำงานเนี่ยพวงมาลัยก็จะกลายเป็นพวงมาลัยเมนวลนะครับ ซึ่งมันก็จะเพียงพอสำหรับ ทำให้เราเนี่ยควบคุมรถเพื่อจะไปหยุดในข้างทางได้นะครับฉะนั้น แน่นอนไม่มีการล็อกนะครับเพราะผมเทสทดสอบหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นการ รีวิวในการใส่ของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับย้ำนะครับรถที่ใส่เนี่ยคือรถรุ่นเก่าอะไหล่แพง ตัวอะไหล่หายากนะครับ มันอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือใส่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เร็วๆนี้ผมจะรีวิวในการใส่พวงมาลัยไฟฟ้าสำหรับรถกระบะนะครับกระบะที่บ้านนี้ก็จะเป็นกระบะ รุ่นเก่าเหมือนกันนะครับซึ่งสมัยก่อนนะจะไม่ค่อยมีพวงมาลัย power นะครับถ้ามีพวงมาลัย power ก็จะต้องเพิ่มเงินนะครับ ในยุคนั้นเพิ่มตังค์อีกเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมก็ก็ เกิดไม่ทันอยู่ดีนะครับว่ามัน มันต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มีรถที่เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะฮะหลุดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับมาสมัยนี้ก็เดี๋ยวจะมีการรีวิวนะครับในการใส่พวงมาลัยไฟฟ้าให้ดูนะครับแล้วก็บอกผลดีผลเสียเหมือนเดิมนะครับในการทดสอบวิ่งครับวิ่งทดสอบแล้วเนี่ยความ หนืดความหน่วงนะครับ ความไวเนี่ย เป็น อาการที่ผมว่า น่าจะ หมายถึงความ ต่อ การตอบตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากับพวงมาลัยน้ำมันนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันตอบสนองได้รวดเร็วกว่านะครับ ตัวของพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยตอบตอบสนองได้ช้ากว่าแต่ว่า ผมคิดว่ามันมันค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าขับเร็วๆเนี่ย ผมว่าพวงมาลัยไฟฟ้านะ น่าสนใจมากเลยนะครับส่วนพวงมาลัยน้ำมันมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับฉะนั้นผมก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ในแบบฉบับของผมที่มีการรีวิวในการทำจริงนะครับแล้วก็ในการใช้งาน ของรถรุ่นนั้นๆนะกว่าที่ผมจะตัดทำคลิปเนี่ยรถเสร็จไปนานแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มีการเทสทดสอบนะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็มีการติดตั้งกับรถ รุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เชฟ เชฟโรเลตรุ่นเก่าเก่ามากเลยนะฮะแต่ว่าเป็น เป็นรถโบราณนะครับอันนั้นก็ ใช้งานได้ดีนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมแล้วก็ในการ ออกความคิดเห็นนะครับผมก็เอาความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับมาทำเป็นคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม